พูดเปล่า
กินได้อบกินได้
อ่ะ
จริงรวมด้วยกิน
เหรอว้าวเทใส่แบบ double อะ
มันมีกะเพราพริกแกงอะไรเงี้ยทำไมไม่มีใครทำลาบน้ำตกราดข้าวมา
กินไม่เข้ามั้งนะ
มันน่ามันน่าแล้วแต่คนชอบนะ
น้ำตกหมูราดข้าวจานหนึ่งเนี้ย
มันไม่คุ้มอ่ะ เครื่องมันเยอะ
ไปการงงเลยนะ
เครื่องมันเยอะ
ไอ้เราก็สั่งเป็นราคาจะสั่งให้เราก็
เออลองสั่งดิ
ตก
มันก็เหมือนนี่เปล่า
เดี๋ยวเครื่องตะหลิวลอยมาลอกใส่กระบาล
น้ำตกหมูราดข้าวสามจานแล้วก็
ลาบทอดจะมี
เอาลาบ
พี่
ลาบลาบเป็ด
พี่พี่เอา
ราดข้าวสองจาน
พี่เอาน้ำตกจานหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าจานหนึ่งดีกว่าไหม
ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นพี่คิดน้ำตกผมจานนึงแน่คิดข้าวอีกจานนึง
ก็ได้แล้ว
ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาราดข้าวเลย
ก็
ถูกกว่า
ก็ต้องแปดสิบบาทอยู่แล้ว
กูไม่เอาสี่สิบบาทไม่ห้ามทำเกินกะเพราดิให้หมูเหมือนกันเนี่ย
เออเข้ากัน
นะมะนาวเอาคั่วหน่อย
ขี้เพี้ยเขาคิดค่าขี้เพี้ยต่างหากอันเนี้ย
อ่าอ่าถ้าถ้าถ้าใส่อะยอมไม่คิดแต่นี่ไม่ต้องใส่
ว่าเล่นขี้เปียกนี่เราเรียกเลย
หน้าเป็นนิ้วเมื่อคืนดีนะมันยังไม่อาบน้ำก่อนนะแต่ว่าเดินเข้าไปลื่นลงหมด
กินน้ำเปล่านี่หากันน่าดูนะ
ว่าเช้าฟ้าไฟท่อน้ำเป็นมัน อะไรมันตัน
ผมไปอาบคนสุดท้ายเมื่อคืนน่ะมาที่ตัวเขาที่ขาวมันแดง
แล้วนอนหนาวอะดิ
นอนหนาว
ไทยแม่งแข็งแอร์ไว้โลก
ยี่สามมั้งคืนเนี้ย
ลุกมาหาพระพรหมอีกผืนเฮ้ยพระพรหมอยู่ไหนวะพี่การลงไปคุดอยู่ไหนเอาไปม้วนตัวเลย
ไม่ไหวอะหนาวเหมือนกันไม่มีผ้าห่มไม่มีอะไรเลย
ก็ผมนี่คุมเตียงนะทำได้อะ
โอ้โห นี่เขากอดกันสองคนเนี่ยนะ
โอ้ยนอน
ขากันนะ
นอนแบบเตียงนั้นน่ะนอนได้จะสี่คนนอนแยก
นอนห่างกันด้วยอะ
ระแวงระแวง
นอนไม่หันหลังให้ผมเลย
นอนหน้าให้
เดี๋ยวอุ้ย คือคือมึงมากูเสร็จกูแล้ว
โอ้โหแล้วนาฬิกาปลุกไข่ไม่รู้ดัง โอ้โห
ต้อง
โอ้โห
หอยเต็งเลย
ใช่ของปีนะ
ไอ้ลูกก็ปิดไม่เป็นเห็นขึ้นมากุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กเห็นมันดังลูกก็ปิดแล้วก็นอนแล้วยาวอีกแล้วปิดไม่ปิดไม่เป็นเลยนะ
ปล่อยให้ดังไปแล้วแหละหลับต่อร้อง
ขอจริง
ของผมผมจะดับเข้าไปชาร์จเลยตอนรถก็ผมก็ไปในรถผมไว้อะไปที่เข้าบาร์เนี่ยนอนโอ้ยปิดตรงไหนวะลารถเอาตื่นมาอุ้มมันยังเรียก
เดี๋ยวแต่
รถเนี่ยคว้ามาแล้วทำปิดตรงไหนมองก็ไม่เห็นมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูไปเอง
ไม่อยากจะร้องมึงร้องไปนะ
โมโหแล้วนะ
เออมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
สัตว์ปิดก็ปิดไม่ถูกไอ้เหี้ยสองรอบแล้วมึงไอ้เหี้ยดังอีกดิน่ะรอบที่สามมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่หมอ พี่หมอ เอาโทรศัพท์ไปชาร์จข้างในห้องด้วยใช่ไหมอ๋อของพี่หมอด้วยที่ดังอะ
ผมไม่ดังผมไม่ดังเช็คแล้วไม่มี
ผมจับดูผมจำได้ว่าโทรศัพท์พี่อะไร
มึงใครเนี่ย
เออผมไม่เหมือนมีที่คอเลย
มีเปล่าตั้งผูกไว้ป่ะผมว่าใช่นะเพราะว่าผมเป็นคนปิดหยุดเอง
อ๋อผมผมตั้งปลุกไว้ตีห้ายี่สิบ
ถูกต้องผมเนี่ยไปไปปิดเอง
เอามาปิดก่อยติ่งด้วยอ่ะดังหลายรอบอ่ะ
ผมหาไม่เจอ <laughs> แต่ผมผมจับของพี่หมอเออเนี่ยไอโฟนเอาผม
ใช่ใช่ตีห้ายี่สิบมันจะมันจะปลุกอยู่เรื่อย ถ้าไม่ปิดมัน
ใช่
เอ๊ะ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 แล้ว
ฮะ
ตอนแรกผมเริ่มปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ผมกะว่าจะพาไว้ในห้องน้ำแหละ
ใช่เดี๋ยว
ในห้องน้ำเลย
กดต้องกดหยุดอย่าไปกดเลื่อนเออแล้วกดเลื่อนเดี๋ยวสักพักนึงแม่งก็ปลุกอีก
ห้านาที
ต้องกดหยุด
สไลด์เลย สไลด์เลยปื้น
ต้องกดหยุด
ไม่รู้ว่าเขาได้กดเออเงียบแล้วเออเขาชั่วรับต่อมันดังอยู่แล้ว
มันอยู่นี่แหละงั้นกูไปเองไอ้เหี้ยรถก็รถกู กูไปเองก็ได้วะเออ
มาแล้วโอ้
ใช่ใช่
คนพระคนผัดไทยเนี่ย
ลงเบิ้ล
ผัดไทยก็น่ากินเว้ย
โอ้ยเนี่ยรอไปเนี่ยทางผัดไทยรอบเนี้ย
ไม่ทีนี้น้องน้องครับ
สั่งเบิ้ลให้ด้วย
ผัดไทยสาม
เอาอีกไหม
เพิ่มครับเพิ่ม
ผมกินสามไหมล่ะ
นี่หนึ่งสองสาม
ผมแล้วนอนนอนที่โรงพยาบาล
หมอปะ
เอาไหม
เบิ้ลไปเลย
สี่
มีสี่อ่ะ
เข้า
แต่ว่าเดี๋ยวถ้ากินไม่หมด
อ่าต่อได้ต่อก็ไปต่อลูกได้ไง
น้องครับผัดไทยที่เพิ่มเพิ่มเป็นสี่นะครับ
ไม่งับเส้นเลย
งับใจเลย
สั่งอะไรนึก
ผลไม้ซื้อมาให้กูกินซื้อฝรั่ง สั่งกับข้าวให้กูสั่งผัดไทย
เนี่ยถ้าเป็นลูก ถ้าเป็นลูกนะพูดช้ำเลย
เออกัดไม่ได้
น่า
ดูได้เจ้า
ไหววะ
เนี่ยมา
ว่าจะไม่ตายอยู่แล้ว
กินกิน
มากันจัง
กินเป็นแมงอะกินกินแต่น้ำอะโดนได้ลูกซิ
ก๋วยเตี๋ยวช่างผัดไทยเลยแล้วจะเอาพันนี้ไหน
มาตลอดช่วงร้อง
เป็นดูดช้ำ
เออสั่งอะไรไม่กินถ้าสั่งเลยนะไอ้อะไรนะเช่าหู้อ่อนเนี่ยพอได้
เออ
เอาทอดเลยเหรอ
เส้นผัดไทย
เต้าหู้อ่อน
งับเส้น
เต้าหู้เต้าหู้
ต้มจืดวุ้นเส้นจะได้ใส่เต้าหู้อ่อน
เออ
เอาเส้นแบบไม่เปื่อยนะเนึบๆหนังชีวิตที่เนี่ย
เกินไป
กว่าจะสูดหมดจอย
เกินไปติดคอตาย
โหลองไปลองไป เอ้ยยมทูตถามไปได้ตายอะใจเป็นติดคอตาย ตายไม่สมศักดิ์ศรีตายทั้งทีนี่ไม่เช้าเนี่ยผมเดินมาทีนะเดินถึงเนี้ยมายืนดูปั๊บเขียนว่าร้านเปิดแต่มาเป็นร้านลาบผมว่าไม่มีข้าวแน่เลย เดินกลับ นั่งกินน้ำหมูหิวหายเลยนะนี่เมื่อกี้ไม่มาบอกว่าจะออกไปแล้วเนี่ยทำได้จะออก
เวลาไว้
ไปลงไปนี้มันไม่มีปั๊มเลยนี่หว่า
ไม่มี
ไปลงไปไกลไหมว่าจะถึงปั๊มปตทฟ้ามือ
เออสิบโล
เออเคยบอกเลย
โอ้ยวิ่งถึงเหรอ
เออแต่มาแล้วเมื่อกี้ห้าร้อย
เอาว่าแล้วไม่เอิญไม่เอ่ยเราก็ว่าเดี๋ยวผมมาเติมพร้อมๆกันข้างล่างนู้นไม่เป็นไรมีลากแข็งผมอะชิวๆวิ่งแค่น้ำมันหมดสับ
ใจรอไว้เลยนะ ถึงเวลาสับโต๊ะ
ตามนกแก้วเลยแหละ
ขับรถใครอะ
เหมือนกัน
รถพี่หมอไง เอารถพี่อู๊ดเองดีแล้วนี่ ซ่อมเสร็จแล้วมาลากกูต่อ
มาแล้วจ้ะไข่นี้
ก่อนเลยเอาก่อนเลย
ไข่ไข่นี่ดู
ไข่กินได้หรือเปล่าไม่ได้เอามานี่
ไข่นี่รับ รับดูดไข่ไหม กินอะไรไม่ได้
โอ้พี่โอ้ยมองไข่ใหญ่นะ
เอาก่อนเลยพี่พี่หมอเอาก่อนเลยครับก่อนเลยเอาก่อนเลย
อันนี้กันตีกันน้ำปลาบ่
นี่ไงน้ำปลาพริกเนี่ย
เดี๋ยวก็มาไหม
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วตีเอาเลย
คือทางไหนนี่กัน
ไหน
กินไปแล้วอะหมดไปแล้วอะ
ของผมกินแล้ว นี่เหลือของมด
อ๋อ
เดี๋ยวเขาเหลือผัดไทย
ของพวกพี่แหละเออ
นั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
เราเรือผัดไทย
โอ้ยแล้วถ้าแบบนี้นี่แจ๋วเลยนะ
รุ่นจานเนี่ย
เออ
เอาจานเข้าจาน
โอเค
รู้งี้เอาแบบแบบนี้ดีกว่า
ให้พี่หมอก่อนขาดอีกจานหนึ่งเดี๋ยวเขากำลังมา
ห้องเรามันเป็นมู่ทัดไง
ข้าวก่อน
นะมันเลยมอง เดินจนได้กูโดนลากเรียกน้ำมันหมดทุกทีมาอยู่ตามมาอยู่ได้อยู่ครับ
ยังมีลมหายใจอยู่ครับ
คัดหมดไม่เป็นไร อย่าให้น้ำมันหมดอย่างผมอย่างเดียว
มันก็ใกล้แล้ว
ลากสามมันจะเท่หน่อยนะอูดน้ำมันหมดแล้วลากอ่อนลงเนินในหนังชีวิตทุกทีเลย โอ้โหเอ้ย
เออ ไม่ต้องเบรกเดี๋ยวผมเบรกเอง
ไม่ได้มันจะเหยียบเบล อีกแล้วสิ